สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิดก็ชีวิตฉันยังไม่มืดลงแม้ความรักยังเคยมีมั่นคงจะร้างไกลไม่หวนกลับคืนมาออกยำไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา ขอสิทธิ์เงินเศษทานผู้ผ่านมา มีเมตตาฉันมา เป็นครั้งคราว อยู่ในโลกความมืดอันลึกลับ คงสดับรับได้แค่สำเนียงจะมองหามองเห็นก็เป็นเพียงอย่างฉันหลับฝันลมตัวนอนพอตื่นมาพลันพบกับความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังข่าวร้อนยังไม่หวังเห็นดวงตะวันร้อนยังมัวนอนนิ่งเฉยอยู่ทำไม ชื่นมาเป็น วันนี้พบพันเนจร มาเที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงินที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะสม รักษาดวงตา ขอบคุณแฟนเพลงพี่แอดด้วยนะฮะ พรุ่งนี้เจอกันสุพรรณบุรี พี่แอดกลับบ้าน ถึงมาเป็นวันนี้พบพันเนจร เที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงลากเศษเงินที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินนำเงินสร้างโซ รักษาดวงตา หากฉันเป็นตัวแทนความมืดมิดอย่าชดใช้ชีวิตที่เกิดมาเพื่อทดแทนทุกท่านที่เมตตา ที่นำพาเสียงเพลงสู่ผู้ฟัง เป็นบทเพลงลึกและความหมายที่คู่ก้องโลกใจไม่หยุดยั้ง ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟังฉันว่ายังมีคนที่เข้าใจ คุณแม่จ๋าเหนื่อยหรือยังคุณแม่จ๋าเหนื่อยหรือยังครับผม ถ้ายังไม่เหนื่อยขอเสียงคุณแม่หน่อยครับผม ใส่ให้สุดใส่ให้สุดแล้วหยุดที่โรงพยาบาลครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าให้นี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา ก็บางคนเขาก็เรียกเรเก้ แล้วบางคนเขาก็เรียกสกา ระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้ วู้ฮู้ ฮิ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  หรือบางคนทำไม่ต้องใส่หมวก ก็ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน คือบางคนหน้าตาก็ไม่ให้และแค่ใส่ไว้เพื่อให้มันดูสกา ก็เพื่อนผมเขาก็ถักได้ร็อก มีคนเขาบอกว่ามันเท่หนักหนา แล้วมันไม่พอแถมมันยังกลัวภรรยามันบอกถ้าเราซ่าต้องกลัวภรรยากันทุกคน เฮ้ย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  เชโย ไอ้ผมนั้นมันก็เริ่มสับสนและเป็นความคิดชอบคนของคนที่ไม่เข้าใจ คือตกลงว่าผมนั้นเล่นอะไรครับ ตกลงว่าผมนั้นเล่นอะไรเรเก้ใช่ไหมหรือว่าสกา เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกาเราเดินสีแค่สีขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้เฮ้ยนี่เพลง อะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนที่เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกาเราโดนชิคชิคาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้ ทำอย่างนั้นหรือมันไม่ดีแล้วโดดคนละสองทีแล้วก็พอก็พอ กันดูแล้วต้องมันลังหัวรอสองถึงไม่พอคงต้องขอมัน ว่าฉันก็เล่นกันอยู่เพลินเพลิน พวกเราก็เล่นกันอยู่เพลินเพลินถ้าใครอยากจะเต้นขอเสียงหน่อยได้ไหมล่ะ ชื่นใจชื่นใจเลย
เสียงชักเบาลงเบาลงซะแล้ว
ไม่เบาได้ยังไงที่ผายห้าทุ่มกว่าแล้ว คุณแม่ก็ร่วงแต่ทุ่มครึ่งแล้วนะ
สุดยอด ไม่มีการเหนื่อยกันด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนเขาเรียกสกาเราโดนชิคชิขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกาเราโดนชิคชิขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้ ไป เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเหนือหน่อยนะเที่ยวเหนือ
เจียงใหม่เจ้า
ไปดูจะกิมกับต๊อกตกกันเจ้าเฮ้ เฮ้เฮ้
ลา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 
วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจากขึ้นไปบนดอย กับเพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน ก็พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปก็พักอยู่บ้านมัน พอไปถึงแล้วมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้ได้จำมันว่าขึ้นบ้านไปก่อน มันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีสักเกียงกับต้องโตอยู่ในห้องนอนไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไร ก็เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่สนว่าไม่รู้ว่าเสียงอะไรที่ตกตกเฮ้ย มาแล้ว
ตกโตก็คือตุ๊กแก
โตมาจนแก่
คือตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
จะกินคือจิ้งจก ตกโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่หัวตุ๊กแกก็คือตุ๊ก
ลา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 
จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีสักเกมก็ต้องตาอยู่ในห้องนอน ไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไร คืนนั้นก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป คืนนั้นนอนไปไม่สนไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรว่าตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก
แกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโตจะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต
อายา คุณแม่คุณแม่รู้จักต้องโตไหม รู้จักต้องโตไหมต้องโต ต้องโต ตุ๊กแกตุ๊กแก
แม่บอกไม่รู้จัก
เราก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปนะจนถึงเช้าเลย
เช้าเลย
เกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยแล้วกูแล้วก็เคย ได้ไปข้างได้ได้ไปไหว้พระได้รู้ข้ามือด้วยนะรู้มันต้องสองคำ
สองค
นึกไปก็แล้วมันก็คำไอ้นี่ว่าสองคำคือจะกินก็ต้องตอนจะกินก็คือจิ้งจกส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแก
ำโตมาจนแก่
ต้องมาชนแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต้องโตจะกินก็คือจิ้งจก
ตุ๊กแกก็คือ เฮ้ย
ต้องโตก็คือตุ๊กแก
เฮ้ย
ถูกแล้วป่ะ
ถูกแล้ว
ตุ๊กแกก็คือต้องโตจะกินก็คือจิ้งจกส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแกต้องมาชนแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต้องโต
โตมาจนแก่ กินแล้วก็จิ้งจก
ส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแกต้องมาชนแก
โตมาจนแก่ตุ๊กแกก็คือโตโต
ไม่ใส่หลายๆเพลงเลย
นึกไม่ออก
เฮ้ย
ลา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  แม่กันซิบมาบอกว่าอยากเต้นยายแลม ยายแลมอีตอนสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้เราไว้จะพอดีเอาพอถึงตรงมาแต่งองค์ยืนกลายเอาช่างแถวเรียงรายไม้ไปเดี๋ยวของดี ลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาเชแทน รัง ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำความแก่เราเอาความหลังยังจำแค่สู้ทนทำเก็บกำมาหลายปี ผู้อื่นต้องมายืนละเลงอะไรร้องดังเพลง ด้วยจังหวะเดเด ยังไงเอาสายเอวก็ไม่เอาซ้ายที่ขวาที่จะขึ้นละกี่สตางค์ โอ้ ไม่ใหญ่ไม่เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 เหนื่อยหรือยังล่ะ ไม่เหนื่อยกันเลยเหรอ เพื่อนเขากลับกันไปหมดแล้วนะ เอาอีกเอาอีกเออวันเนี้ยถ้าแม่ไม่กลับหนูก็ไม่กลับ เหรอ
คุณแม่ข้างบนดมยาดมไหมนะ
ข้างบนนี่เตรียมเรียกรถพยาบาลแล้วนะแม่ยังไม่เหนื่อยเลย
เดี๋ยวบอกบอกคุณแม่นิดหนึ่งว่า เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดอ่ะ
สามสิบเอ็ด
ถ้าคุณแม่ชอบแนวแบบรำวงแบบเพลงเก่าๆนะสามช่าเก่านะ Sunflower เต็มวงนะฮะบน
นะคะ Sunflower นะจ๊ะอย่าลืมมาร่วมรำวงกันนะจ๊ะ
ณเวทีแห่งนี้นะฮะ ก็ อย่าลืมนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะประชาสัมพันธ์ให้กับ Sunflower ด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคุณคุณคุณพี่จะมีอะไร
ขอคุยกับคุณพี่นิดนึง เออ
อ๋อ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ให้รางวัล
มาด้วยมาด้วยมาด้วยเออได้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 คุณพี่บอกว่ามีรางวัลข้างเคียงมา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 
โอ้ยผมผมได้ด้วย ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณด้วยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับผม
อุ้ยชื่นใจ
ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
ยัง เขายังไม่กลับ
ไม่ใช่ก็อวยพรให้เดินทางปลอดภัย
อ๋อ
ก็เขาให้ตังมานะฮะ
อ๋อค่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนะฮะ
นะคะ
ดวงดีตลอดนะครับ
ขอบคุณคุณพี่ด้วย
ส่วนคนที่ยังไม่ให้ก็ระวังตัวกันเองนะครับเวลาไปไหนมาไหนนะฮะ
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้เออปลอดภัยเหมือนกัน
เอาละอ๋อ ปลอดภัยทุกคนนะฮะ
ปลอดภัยทุกคนแต่ให้ด้วยก็ดีนะจ๊ะ
คุณแม่ให้ยังอะคุณแม่เต้นตั้งแต่หัวค่ำเลยนะอ๋อให้แล้วนะ
แม่ให้แล้วแม่ให้แล้วแม่ให้แล้ว
นี่คุณแม่ให้โค้กมาสองแก้ว
ใช่อันนี้คุณแม่ให้โค้ก
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับพรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนมาใหม่
คุณแม่คุณแม่ให้ติ๊บมาด้วย เออ
ลูกสาวลูกสาวนี่ลูกสาวคุณแม่เหรอมีผัวยังอะมีผัวยังลูกสาวคุณแม่มีผัวยัง
ยังไม่มีแม่ยังไม่มีผัว
ชิบหายลูกไปขยงเลยไปถ่ายตัดอะไรเฟซบุ๊ก
พ่อไหน
อ๋อ คุณแม่คุณแม่บอกเนี่ย
แม่ แม่มีกี่พ่อลูก
คุณแม่เสื้อแดงบอกผัวโทรตามแต่หัวค่ำเลยยังไม่กลับมาเลยห้าทุ่มแล้ว หลอกให้เราเล่นไวนี่หว่า
แล้วก็บอกว่าไม่มีผัวดูสิ
เออโอ้โห
ผัวโทรตามตะวุฒเลย
อ๋อครับผมครับผม
ฮะ เออ
นี่ถ้ามีผัวจะอยู่ได้ดึกป่านนี้เหรอ
มีผัวไม่มีผลใช่ไหมแม่ เอ
พอดีเลยแม่
อ
มือกลองผมไม่มีเมียเหมือนกันเหลือไปด้วยกันแล้วเลิกแล้ว
โอ้ เดี๋ยว มือกลองไม่ไม่แก้ข่าวหน่อยเหรอแม่เขาบอกมือกลองเท่านี้เองนะ
ธรรมดาแม่ออกกำลังแต่ขาอย่างอื่นไม่ได้ออกกำลังไง
โอ้ ละนาย ลุกมาสิลุกมาเฮ้ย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  เชื่อมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มา บัดนี้ยายแหลมแกแล้ว ผมยาวๆสีขาวขาวเก่าจาง หมดเรี่ยวแรงพลังมีลูกคอยนับเอาพัดเวียวใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงเอาแจวแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง เฮ้ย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  เฮ้ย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 มาเชื่อ บัดนี้ยายแหลมแกแล้วผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเดียวแรง เฝ้างับมีลูกคอยนับพักวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงเอาแจวแววสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง เฮ้ย เฮ้ย ชื่อชื่อ อาจารย์ให้คุณแม่เต้นกันยาวๆในช่วงนี้เลยแล้วกันนะจ๊ะเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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  เธอจากไปยงตรงไอ้น้องบ้านทุกหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยคืนเพลงกลัวเธอลืมผลการเองกลัวเธอจะลืมไอ้เพลงลำบงยืนกับเพลงปีสองไปยงคงสบายอาคิดจดหมายไม่คุณบอกไปยงคงได้เดลมาเศรษฐีเข้ามาพนอถูกลองมานางนางนรางวัลที่มันชีก็นั้นเดี๋ยวขอฮักขอไอ้เทงฮักขอฮักขอไอ้เทงฮักขอฮักขอไอ้เทงเฮ้ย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  มา เชื่อ คนกรุงเล็กลูกสองตันส่วนบ้านฉันเขาเรียกไอเทงส่วนลายเคยตายมองเชงขอบอลหกเปิดมองเทงแป้งแป้งช่วยเทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงพออะไรเธอกลับมาอะไรนมบานนาชายฟังเพลงเมืองจากตายวันนี้เมดนตรีแล้วก็ไม่เสียงเพลงเมืองตายจะไม่ว่างเว้งคนตายต้องช่วยกันเองสองเพลงช่วยเทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้เฮ้ เธอจากไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยครึกเกรงกลัวเธอลืมคนการเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงมองแจ้งกับเพลงปีสอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มมาเศรษฐีเขามาพนอถูกเรากำลังกาก็รางวัลที่บัญชีก็นั้นเยอะพอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงเฮ้ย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  คนกรุงเลี้ยงลูกสองตันส่วนบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงจนลายเคยตายมองเทงขอบอลถูกเปิดมองเทงฮักแป้งแป้งช่วยเทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักคอไอเทงพอในเดิมกลับมาไอ้หนุ่มบ้านนาใจฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีแล้วก็มีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเว้งคนใต้ต้องช่วยกันเองร้องเพลงช่วยเทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอเทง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 ฮัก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 
หักหมดแล้วที่ผายแล้ว
ฮักคอไอเทง เฮ้ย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  แล้วแม่ก็น่ารักก็ได้ คอเคอเคสหมดแล้วมั้ง ไอ้ยาวไปยาวไปจ้า เฮ้ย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  เฮ้ย มันเพราะมันตรงมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันออกระถ้วยไม่ดังใจเมื่อผู้สาวเอาสีเขาเรื่อนหอเครื่องไฟในงานมันดังสถานสันหลังคาเฮือนวันไอสะทกสะเทือนมือนี่เสร็จเข้าแต่ได้ละน้อง เขาคงสีขันเขาคงสียองจนก็ก่อยองอันและสีเห็นกันโลดเขาก็อยากคืนภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันวันเอาบุญแอลสันเดอร์สามวยได้คืนสวรรค์และสันได้เงินแน่เด้อยังเคยที่หอนอายแน่เด้อ
น้อง แฟนมาหา เออ
ยามเธอกอดกันกับเขาไปรอที่บ้านก่อนไปรอที่บ้านก่อนคืนเก่า
ส่งซิกไปแล้ว
ที่เคย แล้วก็เศร้าก็แลง เอาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอละขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญซื้ออายเบาเบาแน่เด้อและยามเธอมี เจ้าเบ้ากันหน้าหน้าตากรอบ้านหลังเขาหวังใจเรามันแก่บางบางคือเงินเขาป่วยมันกะเลยแกว่ง เงินให้บ่นานาตาบ่บ้านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มียังให้เราใจกับเจ้าเบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่หลังเขาสิเปิดฉากทำการแสดงที่ตามเจ้าจนสอดแจ้งแม่นยิ้มแล้วแสลงใจ แซ่บดีมีแห้งกันอย่างนี้เรื่องอะไรใดๆคือสวรรค์นะรำไรเอินไอแน่เด้อยามเธอมีพี่นอนไอแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเก่า ที่เคยละกอดเศร้ากอดแลงเอาเอินอายแน่เด้อ ยามเธอคือสวรรค์น้ำเขา เอินอายเบาๆแน่เด้อและยามเธอมี เอาไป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  เฮ้ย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  เฮ้เฮ้ คิดฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยละสีเจ้าเด้าแล เอาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญซื้อไอเบาเบา แน่เด้อและยามเธอมีแหงเจ้าเบ้ากันหนาหน้าตาก็รอบ้านหลังเท่าหวังใจเรามันแค่บางบางคือเงินเขาป่วยมันกันเลยแกว่ง เงินให้บ่นาหน้าตาบ่บ้านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มียังให้เราใจกับเจ้าเบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงเกณฑ์ตามเจ้าจงสอดแจงจังแม่นยิ้มแล้วแสลงใจ แซ่บดีมีแห้งกันแม่มีเรื่องไอ้ใดๆคือสวรรค์รำไรเอินไอแน่เด้อยามเธอมีคิดฮอดไอแน่เด้อเอายามเธอละกอดกันกับเขา
แล้วกอดกันกับเขา
ให้คิดฮอดแฟนเก่า
แล้วแฟนเก่า
ที่เคยละก็เศร้ากอดแล
กอดเศร้ากอดแล
ง เอาเอินอายแน่เด้อ
และเด้อ
ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินซื้อไอเบาเบา แน่เด้อและยามเธอมีแหงเอินซื้อไอเบาเบาแน่เด้อและยามเธอมีแหง